มาดูเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลกันบ้างนะคะที่จะมีการส่งรัฐมนตรี2คนลงสมัครซ่อมสส
ครับ
เขาบอกว่าผู้จัดการรัฐบาลนะคะก็เตรียมที่จะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะกรณีที่จะมีการส่ง2รัฐมนตรีลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสสค่ะ
มีรายงานเข้ามานะครับว่านายสุเทพเทือกสุบรรณผู้จัดการรัฐบาลนั้นมีการนัดหารือกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลในช่วงเที่ยงวันพรุ่งนี้ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีเพื่อหารือกรณีพรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนายืนยันที่จะส่งนายบุญจงวงไตรรัตน์และนายเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรลงเลือกตั้งซ่อมโดยไม่ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีซึ่งระหว่างร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพปลัดอำเภอจะนะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสุเทพก็มีการหารือเครียดกับนายชวรัตน์ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในเรื่องเดียวกันนี้ครับ ก่อนหน้านี้นายชวรัตน์ก็ยอมรับว่าตัดสินใจลำบากเพราะว่าหากส่งภรรยานายบุญจงลงแทนถ้าเกิดแพ้การเลือกตั้งนั้นอาจเสียฐานเสียงได้
ก็
ดังนั้นที่ประชุมพรรคเช้าวันนี้จะพิจารณาอย่างรอบคอบ
คิดอยู่ทุกอย่าง ก็เห็นว่าอันไหนเหมาะสมที่สุดก็จะเอาอันนั้นนะ
ตัดสินใจยากไหมคะ
ยาก เพราะว่าคู่แข่งเยอะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีตอบโต้พรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ยอมให้ก้าวก่ายการส่งรัฐมนตรีทั้งสองคนลงสมัครรับเลือกตั้งโดยยังยืนยันนะคะว่ารัฐบาลต้องมีมาตรฐานเดียวกันจึงได้ให้นายสุเทพไปหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้เป็นไปตามต่อไปนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังจะหารือกับพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ด้วยถึงการไปพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพื่อหารือแนวทางปรองดองที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะทางด้านพลตรีสนั่นก็ได้นัดแถลงรายละเอียดวันนี้เช่นกันโดยมั่นใจนะคะว่าแนวทางการปรองดองนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ได้คุยกับนายกหรือยังคะหลังจากที่เสได้ไปทำภารกิจนี้มา
เดี๋ ยวก็ งานบุญเนี่ยได้บุญเยอะเลย ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็สำเร็จนะ
สำเร็จในแง่ไหนคะถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วเนี่ยจากนี้บรรยากาศของบ้านเมืองมันจะดีขึ้นเหรอคะหรือยังไงคะ
อ้าว ไม่ดีขึ้นเหรอ ไม่ดีขึ้นจะไปทำทำไม ถ้าไม่ดีขึ้นจะไปทำทำไม
มันจะดีขึ้นยังไง